นี่ครับ R3 สีเทาครับ สดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ หอมกรุ่นจากเตา ไม่ใช่ครับ นั่นมันขนมปัง <laughs> ครับ เพิ่งไปเจอมาครับวันนี้ เจิมวัดศรีครับ วัดศรีวารีน้อย พระอาจารย์อะไรไม่ได้ถาม รถวิ่งครับ ตอนแรกก็กะว่าจะเอาสีน้ำเงินครับ พอดีสีน้ำเงินมันขาดตลาดอยู่ตอนนี้ ผมก็ตัดสินใจเอาสีเทาไปเลย ก็สวยนะผมว่าสีเทา ครับรอบคัน รีวิวบ้านๆครับ วันนี้ ดูในรูปภาพ ตอนแรกผมดูในรูปภาพมันไม่ค่อยสวยนะ สู้พวกนินจาพวกอะไรไม่ได้ เพราะแต่เห็นของจริงแล้ว อ้าว สวย สวยครับ ยางหลัง140ครับ ยางหลังนี่ครับ ยางหลัง มิชลินครับ เห็นไหมครับ อยู่ข้างใน 140นี่ครับ ชอบครับ ตัวนี้ สวิงอาร์มหมวกกันน็อกยังไม่ได้ซื้อใหม่ครับ เอาหมวกกันน็อกคลาสสิกใส่กลับไปก่อน สวยครับ ด้านหน้า ดูหน้าปัดกันครับ แต่เครื่องมันร้อนไวมากเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน หน้าปัด ส่วนการตั้งพวกนี้ก็ดูใน YouTube เอาครับ ผมก็ตั้งเป็นแล้วแหละ แต่ตั้งไม่เป็นคือตั้งนาฬิกาเนี่ย แต่มันอาจจะตรง น่าจะตรงอยู่ ความร้อนครับ น้ำมันครับ กระพริบแล้วตอนนี้ เตือนบอกให้เรารีบเติมละ ABS รอบ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยก็ได้ครับ ถ้ารู้ก็จะตอบ <laughs> ยางหน้า 110 70 17 กากหม้อน้ำยังไม่ได้ติด สวยครับสวย ชอบครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ ของจริงดังแรงมากครับของจริง ก็จบเพียงเท่านี้ครับ น่าจะเป็น CBR 300 ครับคันนั้น โอเคครับ